มารวมกันอยู่ตรงหน้าจอได้เลยนะคะ 6:48 นาทีแล้วเรื่องของทนายตั้มแล้วก็อยากรู้เหลือเกินเฮียช
หืมู
ที่บินไปรักษามะเร็งที่ต่างประเทศจะกลับมา
อ๋อใช่ โอ้ไปเป็นปีแล้วนะ
เรื่องนี้ใช่ไหมจะกลับมาแฉอะไรเกี่ยวกับทนายตั้มอีกหรือเปล่า
โอ้โหเหรอ
เพราะว่าก็ถือว่าก็เป็นคู่ขัดแย้งกันพอสมควรก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ
เอ้ยเดี๋ยวแต่ก่อนที่พี่ชูจะไปเหมือนกับมีการเลิกแล้วเลิกรา
เหมือนจะเคลียร์กันแล้วใช่ไหมที่โพสต์แบบอวยพรอะไรกันจบลงด้วยดีแล้ว
เออ
และที่สำคัญคือความเคลื่อนไหวของพี่ชูในมุมหนึ่งผมดีใจนะถ้างั้นแสดงว่าท่านสุขภาพยังดี
ไม่รู้ไง อาการดีขึ้นแล้วก็
อ๋อ
เออ
กลับมาไทยได้เดี๋ยวรอตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยละกันค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้รอบที่3แล้วนะ
ครับ
โอ้โห
ที่มาดามอ้อยมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่แปลว่ามันเยอะมากเลยนะ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว
ข้อมูลที่ต้องพูดที่ต้องให้
รอบไหนนะเนี่ย
รอบ3พี่เพราะว่ารอบ1รอบ2เรารายงานไปแล้ว
ครับ
เมื่อวานนี้รอบ3บอกคุณผู้ชมก่อนแล้วทุกครั้งทุกรอบที่เดินทางมาจากโคราชแล้วมาให้ปากคำเจ้าหน้าที่แล้วนั่งรถกลับแล้วคิดดูดิรอบนึงมาใช่ตีรถไปกลับ
โอ้โฮ ตีรถไปกลับอย่างงี้เลยเหรอ
ปากช่องกรุงเทพกรุงเทพปากช่องเลยเนี่ยนะ
กรุงเทพโคราชกรุงเทพโคราช
โอ้โฮ
ใช่3รอบในห้วงเวลาติดกันเนี่ยเหนื่อยเพลียเหมือนกันนะเพราะมาให้ปากคำทีนึง8ชั่วโมง10ชั่วโมง12 ชั่วโมงแบบเนี้ย
นานๆทั้งนั้นน่ะ
เมื่อวาน8ชั่วโมงค่ะมาดามอ้อยนางจตุพรอุบลเลิศแล้วก็มาพร้อมกับทนายความทนายสมชาติพินิจอักษรมาพบพนักงานสอบสวนให้ปากคำเพิ่มเติมค่ะกรณี71ล้านนั่นแหละ
ครับ
แล้วเมื่อวานเนี่ยนะดูข่าวเที่ยงวันเสาร์อาทิตย์อยู่คุณก๊อฟยังรายงานว่าตอนนั้นประมาณ 11 โมงกว่าเนี่ยยังไม่เห็นมาดามอ้อยเลยแต่จริงๆมาดามอ้อยเขามาค่ะคุณผู้ชมมาตั้งแต่ 10 โมงแต่เลี่ยงไงเลี่ยงเข้าประตูอื่นไม่ได้เจอนักข่าวที่นี่มาดักรอเขาไม่ได้เข้าทางนี้ไม่ได้เข้าประตูนี้แล้วมาดามอ้อยอ่ะโดนสอบมาราธอน8ชั่วโมงนะตั้งแต่
อืม
10 โมงจนถึง 6 โมงเย็น แล้วทนายสมชาติก็เดินลงมาแล้วก็มาให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าเนี่ยยังสอบปากคำไม่เสร็จเลยแล้วก็มาดามอ้อยเห็นว่าผู้สื่อข่าวอยู่กันเยอะนักข่าวอยู่กันเยอะก็เลยเหมือนกับให้ทนายน่ะลงมาแจ้งกับนักข่าวก่อนซึ่งตัวของพี่อ้อยหรือมาดามอ้อยเนี่ยก็อยากลงมาพบปะกับสื่อนะแต่ตอนนี้ยังให้ข้อมูลไม่เสร็จเลยระบุเวลาไม่ได้ด้วยว่าจะเสร็จตอนไหนตอนนี้ทางมาดามอ้อยยังยืนยันคำเดิมนะว่าไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลกับรูปคดีอะไรแต่ว่าเพลียเดินทาง
อืม
อืม
ไปกลับตีรถไปกลับกรุงเทพปากช่องทุกวันไม่ได้นอนพักโรงแรมที่กรุงเทพด้วยนะคะ แล้วการสอบปากคำครั้งที่3เนี่ยเป็นการให้ปากคำในประเด็นที่ตกหล่นต่างๆแล้วก็ต้องการให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม
แล้วก็นอกจากการสอบปากคำมาดามอ้อยแล้วตำรวจก็ต้องสอบปากคำใครอีกคนใกล้ชิดมาดามอ้อยอ่ะคุณน้อยเลขาจำได้ใช่ไหมแล้วก็คุณเหมียวผู้ช่วยซึ่งมันก็คืบหน้าจากเดิมเนี่ยประมาณ 10% ก็วันก่อนทนายเขาบอกประมาณ 60% อันนี้คืบหน้าจากเดิมก็สักประมาณ
อืม
70% แล้วตอนนี้อาทิตย์หน้าก็หมายถึงสัปดาห์นี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมจะมีความชัดเจนมากขึ้น ทีนี้ กระแสข่าวที่บอกว่าตำรวจพามาดามอ้อยไปชี้จุดที่ทนายตั้มพาคนรู้จักไปขอให้ช่วยเรื่องเงิน39ล้านจำได้ใช่ไหมที่บอกว่าอะไรนะจะจ้าง ชาวจีน
ครับ
มาร้องเพลงในงานวันเกิดแล้วจะต้องจ่ายเป็นบิตคอยอะไรนั่นนะคะทนายบอกว่าคืออันเนี้ย ไม่ เรื่องกระแสข่าวที่บอกตำรวจพาไปชี้จุดไม่เป็นความจริงนะ แต่ถ้าเกิดถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างมาดามอ้อยกับนางสาวสอเสือที่บอกว่าเป็นเจ้าของบัญชีที่รับโอนเงิน39ล้านเนี่ยทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันก่อนจะเกิดเรื่อง แล้วทนายตั้มเนี่ยเป็นคนแนะนำให้รู้จักลองฟังทนายค่ะ
เก็บตก เพิ่มความละเอียดรอบคอบเข้าไป เนื่องจากว่า ก็ไม่อยากให้มันมีรูรั่วพูดกันตรงๆตามนี้แหละ จึงให้ กับพนักงานสอบสวนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็เกี่ยวข้องทุกประเด็นที่เคยออกสื่อไปแล้ว เช่น71ล้านเช่น39ล้านอันนี้เป็นต้นนะครับ ก็ สอบถามทุกประเด็น โดยส่วนตัวก็ เคยรู้จักกันก่อนที่จะเกิดเหตุ ก็ เขาเคยไปที่ปากช่องกันแล้วกันพูดอย่างนี้ดีกว่า
ไปกับทนายไหม
ใช่ครับไปด้วยกันครับ
นี่ไงมันก็มีความสัมพันธ์กันอยู่ในทีเพราะว่าเราก็เล่าไปนะคะที่บอกว่า
อืม
ต้องการว่าจ้างดาราจีนให้มาในงานวันเกิดมาดามอ้อยใช่ไหมพอต้องจ่ายเงินเป็นค่าบิตคอยน์ทนายตั้มก็เลยแนะนำให้รู้จักนายนุแล้วนายนุเนี่ยจะมีคริปโตแล้วจะโอนเงินได้แต่ปรากฏว่า
ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยมันมีการอ้างด้วยบอกว่านายนุเนี่ยถูกมิจฉาชีพดูดเงินไป39ล้านโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงินไปแล้วมาดามอ้อยก็เลยแบบเอ้ยมันเป็นเพราะฉันหรือเปล่าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับฉันไหมฉันก็เลยอยากจะรับผิดชอบจ่ายเช็ค39ล้านชดใช้ให้กับนางสาวสอซึ่งนางสาวสอกับนายนุเนี่ยเขาเป็นผัวเมียกัน
อืม ครับ
นี่แหละค่ะมันก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจก็ต้องตรวจสอบต่อแล้วไอ้ประเด็นที่บอกว่าตำรวจไปค้นบ้านของคนที่เกี่ยวข้องในคดีเนี่ยทนายความบอกว่าอันนี้ก็เห็นตามสื่อแต่คือผมยังไม่ขอให้รายละเอียดอะไรนะคะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังต้องบอกว่าทนายตั้มยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคุณผู้ชมฮะจนกว่าจะมีคำตัดสินของศาลแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
มันประเดประดังมาหลายมุม หลายคนเหลือเกินแล้วถ้าคนนี้กลับมาจริงๆเนี่ย
เออ
แล้วเขาก็มีปมเคยขัดแย้งกับทนายตั้มมาก่อนข้างหลังพี่เบิร์ตอ่ะ
เออ
คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
โอ้พี่คิดถึงแกมากอะ
ค่ะ
หลายคนคิดถึงแก
เนี่ย คือตอนไปนะบอกเลยนะไปแล้วพี่ไปแบบเนี้ยผมใจไม่ดีพี่ไปแบบอ่อนเพลียแบบเนี้ยตอนจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
โอ้ ใช่ นี่ภาพตอนที่อยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมินะหลายคนเห็น
ค่ะ
เออ
ก็โอ้โหอาการดูอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมากเลย
เออ
แต่คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ครับ คุณนิพิษอินทรสมบัติครับอดีตสสพัทลุงเขาได้โพสต์ Facebook ว่า เช้านี้หมายถึง3พฤศจิกายนเมื่อวานนะเช้านี้ผมไลน์หาคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์กัลยาณมิตรของผม
เออ
คุณชูวิทย์ตอบว่ากำลังจะกลับเมืองไทยแล้วกลับเมื่อไหร่จะแวะไปกราบคุณพินิจผมดีใจรอคุณชูวิทย์กลับมาครับ
โอ้ดีใจเหมือนกัน
นี่แหละคุณผู้ชมฮะเลยเป็นที่พูดถึงว่าอ้าวเฮียชูจะกลับไทยแล้วเหรอเนี่ย ย้อนไปเมื่อ7พฤศจิกายนปีก่อนครับ
ค่ะ
คุณชูวิทย์เดินทางไปประเทศอังกฤษแล้วก็ต่อเครื่องไปที่สกอตแลนด์ไปรักษาตัวจากโรคมะเร็งตับครับ และถ้าย้อนไปว่า คุณชูวิทย์กับทนายตั้มเขามีปัญหาอะไรกัน
อืม
เขาเคยมาแฉกันแบบดุเดือดปมถุงเงิน6ล้านบาท
เออๆจำได้
มันเกี่ยวข้องกับสารวัตรสัวจำได้ไหม
จำได้
อา นี่อะ
นี่ถุงเงินนี่แหละคุณผู้ชมทนายตั้มเขาโพสต์ไว้ถุงกระดาษ2ใบมีเงินหลายปึกอยู่ในถุงครับกับแคปชั่นว่าแฉไปไถไปไถสีเทามา50ล้านบริจาคเอาหน้าทีละ3ล้าน แล้วนายชูวิทย์ ก็โพสต์ภาพเอาเงิน6ล้านบาทเนี่ย ไปแบ่งบริจาคให้โรงพยาบาล2แห่งครับ
อืม
และยอมรับว่าเงินในถุงนั้นเป็นเงินของสารวัตรสัว
อืม
คุณผู้ชมจำชื่อนี้ได้ไหมสารวัตรสัวที่เป็นนายตำรวจ
อืมๆ
ยศพันตำรวจโท ที่ถูก แฉว่าไป
เว็บพนันเปล่า
ยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันระดับไซส์
อา
L อ่ะ
อืม
นี่ไงคุณผู้ชมแล้วเงินถุงเนี้ยคุณชูวิทย์เขาบอกว่าเป็นเงินสารวัตรสัวที่นำมาให้เพื่อให้เขาหยุดแฉ แต่คุณชูวิทย์เขาปฏิเสธแล้วก็เอาเงินไปบริจาคโรงพยาบาลส่วนเงิน50ล้านบาท คุณชูวิทย์ยืนยันว่าไม่มี
อืม
ทีนี้ก็มีการโต้ตอบกันดุเดือดเรื่องเงินครับอีกหลายครั้งเลยกระทั่งนายชูวิทย์มอบหมายให้ทนายอนันต์ชัย ทนายเปียกคุณผู้ชมไปดำเนินคดีกับทนายตั้มครับ
อา
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมา7มกราคมทั้งคู่สงบศึกถอนฟ้องกัน
อืม
โดยทนายตั้มโพสต์ว่า นายชูวิทย์โทรมาขอโทษที่เข้าใจผิดเรื่องเว็บพนันส่วนทนายตั้มเองก็ขอโทษนายชูวิทย์ด้วยเช่นกันครับ
อืม
ทีมข่าวเห็นโพสต์ของคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติก็เลยสอบถามไปยังคนใกล้ชิดของคุณชูวิทย์ว่าคุณชูวิทย์จะกลับมาไทยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ได้คำตอบมาว่าคุณชูวิทย์มีแผนจะกลับมาอยู่กับครอบครัวช่วงปลายปีนี้นี่เดือนอะไรอ่ะ
โอ้ยนี่ก็จะปลายแล้วไง
นี่ก็ปลายปีแล้วสิแต่เป็น
พฤศจิกาแล้วอ่ะ
อืม
วันไหนยังไม่มีกำหนดครับโดยการกลับมาเมืองไทย จะยังไม่ได้มาถาวรนะ
อ่า
ยังคงต้องไปไปกลับกลับ
อ๋อ
ระหว่างไทยกับสกอตแลนด์เพื่อรักษามะเร็งแบบประคับประคอง
อันนี้คือรูปตอนต้นปีใช่ไหมดูก็แกก็ดูสดใสขึ้นเนาะเมื่อเปรียบเทียบกับ
อาใช่ ครับ
ใช่ฮะ
ภาพเนี้ยตอนที่นั่งรถเข็นนะคะ
โอ้นี่ผมดีใจนะเนี่ยเออ
เออเนี่ยดูสิเห็นไหม
ครับ
สีหน้าสีตา
แต่เท่าที่ทีมข่าวเราสอบถามไปยังคนใกล้ชิดของคุณชูวิทย์เขาก็บอกว่า กลับมาไทยรอบนี้หลักๆคือมาอยู่กับครอบครัว
อืม
คงไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมืองหรือประเด็นทางสังคมอื่นๆเป็นการกลับมาพักผ่อนเท่านั้นเพราะว่าก่อนคุณชูวิทย์จะไป
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องคือที่แก พยายามเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตนายกเศรษฐาทวีสินจำได้ไหม
เออๆๆ
นี่แหละฮะ
ค่ะ